ซื้อถุงมือสักคู่หนึ่งต้องดูอะไรบ้าง ไปฟังกันครับ โดยหัวข้อหลักๆที่เราต้องพิจารณาครับจะมีทั้งหมด ห้า หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกครับคือรูปทรงถุงมือ โดยทรงของถุงมือครับเราจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทหลักๆด้วยกัน นั่นก็คือสาย support สาย speed และแบบผสมผสานครับ โดยหัวข้อนี้ให้ทุกคนเลือกตามความชอบได้เลยไม่มีแบบไหนดีที่สุดครับ หัวข้อที่สองครับคือหน้าโฟม หน้าโฟมแต่ละตัวครับก็จะมีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยเนี่ยต่างกันออกไป เลือกหน้าโฟมให้เหมาะกับสถานการณ์และความชอบของเราจะดีที่สุดนั่นเองครับ หัวข้อที่สามครับคือการตัดเย็บ หัวข้อนี้ครับจะส่งผลโดยตรงต่อ feeling ในการสวมใส่ แล้วผมขอใช้คำเดิมอีกทีหนึ่งครับว่าไม่มีการตัดเย็บไหนที่ดีที่สุดครับ มีแต่อันที่เข้ามือเราที่สุดและเราชอบมากที่สุดเท่านั้นเอง จบปิ้ง เรื่องที่สี่ครับคือตัว body body แต่ละตัวครับก็จะมีข้อดีไม่เหมือนกันอีกเช่นเคย อย่างตัวนี้ครับหนานุ่มใส่สบาย ตัวนี้ครับมีความกระชับและมีความทนทานที่สูง หรือว่าอย่างตัวนี้ครับเป็นผ้าถักแล้วก็มีความกระชับ เห็นไหมครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยไม่เหมือนกันเลย เรื่อง body ครับก็เหมือนเดิมแล้วแต่ความชอบของคนเราเช่นเดียวกัน และสุดท้ายครับคือเรื่องราคา อันนี้สำคัญมากๆครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวกำหนดครับว่าเราจะซื้อถุงมือได้ประมาณไหนสเปคประมาณเท่าไหร่ ยิ่งคุณมีงบเยอะครับตัวเลือกของคุณก็จะมีเยอะ เพราะฉะนั้นครับอย่าลืมเก็บเงินไว้เราจะได้เลือกซื้อถุงมือที่เราชอบนั่นเอง และนี่ก็คือ ห้า หัวข้อหลักๆครับในการเลือกซื้อถุงมือ และในคลิปต่อๆไปครับเราจะมาลงลึกกันว่าแต่ละหัวข้อเนี่ยมันมีรายละเอียดยังไงบ้างรอติดตามชมครับ